เบื้องต้นก็ คนก็มีสามคนแล้วล่ะ นี่ฉลากมันขาดก็เลยเอาออกมาข้างนอก บังเอิญไปฉีกฉลากมันขาดอ่ะ
ไหนตัวไหนอ่ะ
มันขาดมันขาด
เฮ้ยอ่ะ
มันขาด
สวยไหมสวยไหม
บังเอิญมันขาด ไม่สวยหรอกเลขปราบเซียน
ไหนเอ่ย
เลขน่าเกลียดมาก
อืม
มันขาด พอดีกำลังจะเย็บพอดีดึงยางออกมันขาดโดยบังเอิญเลยเก็บไว้ก่อน เผื่อสุดท้ายเราจะเอาอ่ะ
มันไม่แน่เนาะ
คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์คือวันอาทิตย์มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลเบิ้ลปราบเซียนนะ
เบิ้ลปราบเซียน
จะมีตัวเดียวนะที่ปราบเซียนนะ เซียน <laughs> ปราบเซียนหวยก็มีแค่ตัวเดียวตัวนี้ที่ปราบเซียนหวย ปราบอาจารย์ดังก็ตัวนี้มีตัวเดียวอะ หวยวันอาทิตย์เนาะ
จ้าของวันอาทิตย์จ้ะ
วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ก็เบื้องต้นก็ให้ดู มันขาดเนาะก็เคยจะมีคนอยู่สามคน เร่งรีบเลยวันนี้ก็มี ไฟเบอร์ตัด หนึ่งตัวแล้วก็ มีด้ามจับของไฮดรอลิกสามด้ามแล้วก็มีตู้รู้สึกจะเป็นตู้อบหรือตู้อะไรของโรงงานน่ะประมาณสามตัว เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมโต๊ะก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม นี่การแปลเราแปลไป คือการตัดสินใจคือ มันมีอยู่อย่างว่าหกกับเก้าคือตัวเดียวกันก่อนอื่นต้องพูดนะ เพราะว่าผมเขียนลงไปแล้วผมเลือกเอาหก ใครจะเอาเป็นเก้าก็ได้เพราะว่า หนึ่ง กรรมวันกรรมกรคือวันแรงงาน Labor Day นี่คือ คือวันกรรมกรวันกรรมกรคือถ้าเป็นบ้านเราก็กกเนาะ
กก
ก็กอไก่แต่ผมจะเอาหกใส่ใครจะกลับเป็นเก้าก็ได้ถ้ามองเป็นเก้าก็ได้นะนี่ ถ้ามองทางนี้เป็นเก้าแต่ถ้ามองทางนี้เป็นหกสามก็คนสามคน ด้ามจับของไฮดรอลิกก็มีสามมือก็ห้า โต๊ะก็เป็นสี่ ไฟเบอร์ตัดก็ศูนย์คนที่สวมหน้ากากก็มีสองก็คงแปลไม่ยากอยู่ประมาณนี้ใครก็แปลได้ แต่ว่า main main ที่จะเข้าเราไม่รู้ยังไม่รู้ว่าตัวไหน
สแคปไว้เลยนะจ๊ะ
นะครับนะครับเอาตามหน้าที่เราเห็นไปเลย แล้วก็เราก็จะจะมีมี step บันไดตัวเลขแล้วก็จะมีกรอบอีกใช่ไหมเราจะมีซ้อนมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือตัวนำร่องก่อนคือเรายังไม่รู้ว่าหวยออกอะไรหรอก ให้ดูไปก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นก็ศูนย์ก็คือไฟเบอร์ที่ตัดกลมๆอ่ะ สี่ก็โต๊ะไม่งั้นก็ตู้อบผ้าที่มีอยู่สามตัว แล้วคนก็มีสามคน สวมหน้ากากสอง และที่มือเขาก็เป็นมือเห็นโชว์มืออยู่ก็น่าจะเป็นมีห้าก็เลขอยู่ประมาณกลุ่มสองสามสี่ห้าเบื้องต้น และที่หก
ต่ำเนาะ
หกที่ทำไมต้องผมเลือกหก ใครชอบเป็นเก้าก็ได้งวดนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะเน้นอยู่ ที่หกกับเก้าคือตัวเดียวกันคือวันกรรมกร ถามว่าจะขึ้นเก้าได้ไม่ได้หกก็ได้คือถือว่าโจทย์เดียวกันเลย ทีนี้เราแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาเขา เขาจะเมนไปตรงไหนนะครับนี่เพียงแต่ให้แปลปกให้ดูก่อน ทีนี้ จุดเด่นของเขาก็น่าจะอยู่ที่โต๊ะกับคนสามคนนะครับ ถ้าออกมาตัวนี้ก็ถือว่าง่ายมากสี่สามสามสี่ก็ถือว่าง่ายมาก นะครับตัวเมนหลักคือ ที่ทำไมผมตั้งใจว่าจะเขียนสี่เข้าตรงกลางทำไมผมไปเขียนสามงงอย่างนั้น ปกติผมจะเขียนสี่ไว้กลางความตั้งใจทำไมถึงไปเขียนสาม
ทำไม
ก็เป็นเรื่องแปลก แต่จริงผมชอบสี่อยู่กลางนะแต่ทำไมผมไปเขียนนี้ก็ยังงงอยู่
งงไหมคะ
มากตัวนั้นก็เป็นรองถ้าศูนย์พ่วงล่างก็ ก็น่าไม่ไม่ยากนะถ้าศูนย์มาล่างก็น่าจะง่ายอยู่ นี่เบื้องต้นเราแปลไปแล้ว เออแต่เมื่อคืนก็ฝันนี่ก็เลยแปลก ฝันเกี่ยวพันกับผู้หญิง ผู้หญิงรู้สึกจะมีผู้หญิงแล้วก็เกี่ยวกับรถด้วย แต่จำไม่ได้ว่ารถนี่ยังไงแต่จำไม่ผู้หญิงทำอะไรไม่รู้ มีผู้หญิงสามคน นะครับเรียกว่างวดเมื่อกี้ออกหนึ่งหลักแสนเนาะ
ใช่หนึ่งหลักแสน
ก็เลยเป็นเป็นโจทย์ที่เราต้องมาแก้กันว่าเขาทำอะไรนะ หวยวันนี้จะออกยังไงเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า กลุ่มเป้าหมายเราคืออะไร ถามว่าเก้านี่ ตามตามดูสิมีครั้งโอ้หลายปีมั้ยประมาณสิบกว่าปี หนึ่งหลักแสนแล้วหมอกสองเก้าเจ็ดประมาณสักหกเจ็ดปีมั้ง ครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าเก้าจะเป็นเลขที่ออกหน้าต่ำก็สูงบ้างล่ะแต่มาช่วงประมาณสัก สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือห้าปีนั้น หวยจะออกหน้าต่ำหมด เริ่มจากพศไหนเนาะออกหน้าต่ำเดี๋ยวผมสังเกตดูก่อน หนึ่งสี่สามเจ็ดหนึ่งสี่ อ๋อ หนึ่งสี่สาม นี่แทบถือว่าจะถอดสดนะนี่ แปดสองห้า แปดสองห้าเดี๋ยวแป๊บเดียว อืม หกเจ็ดสอง สองสามสอง ประมาณสองสามปีมานี้อ๋อ ปีหกหนึ่งหกสองหกสาม หกสองหกสามคือตอนนี้ขึ้นหกสี่เนาะ
จ้ะ
ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวแป๊บเดียว หกสี่สามหกสี่สาม หกสี่สาม เจ็ดหนึ่งสี่ปี หกหนึ่งหกศูนย์เริ่มปีหกศูนย์มาในเลขจอกหน้าต่ำหมดเลย สี่ปีมานี้คือถ้าหนึ่งหลักแสนมาหวยจะออกต่ำๆมันจะโดดหรือเปล่าขึ้นปีไปนี้ยังงงอยู่นะครับก็ยังงงอยู่ถ้าขึ้นขึ้นหกขึ้นเก้าถามว่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่เราต้องดูทางอีก แต่โซนประมาณสักปีหกศูนย์มานี่เลขจะออกต่ำหมดเลย ไม่สี่ ไม่มีสี่สี่กับหนึ่งกับสาม กับศูนย์สี่กับหนึ่งกับสามกับศูนย์อยู่แค่นี้แล้วก็จะมีเจ็ดแทรกนิดหน่อย นี่หวยจะอยู่เซตนี้เลยไม่ไม่ไปไหนหนึ่งมีหนึ่งมีสี่มีสาม มีศูนย์ นะครับเลขจะอยู่กลุ่มหน้าต่ำเลยแต่สองยังไม่แทรกเลยนะ นี่ก็เลยเราก็มาตั้งมาดูว่าเอา ถ้าหวยงวดนี้ยังอยู่อยู่วังน้ำวนนะ
วังน้ำวน
ถ้าวังน้ำวนหวยก็ยังไม่ไม่เกินหนึ่งกับสามกับสี่ หรืออาจจะสี่สองตัวแล้วตบท้ายสาม หรืออาจจะสามสองตัวแล้วตบท้ายสี่อย่างนี้ก็อยู่ประมาณนี้หวยไม่ไปไหนนะ ถ้าออกเบิ้ลน่าจะง่าย ไม่พ้นสามสามกับสี่สี่ ถ้ามองสไตล์เบื้องต้นนั้นนี่เรามองเบื้องต้นเฉยๆสี่สาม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 สี่สี่สามสี่หรืออะไรสี่สี่สามอยู่ประมาณนี้ ที่มุมมองเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะกรอบอีกครั้งหนึ่ง มันต้องหาที่ยืนยันอีกสักกรอบหนึ่งหรือสองกรอบเราเราก็จะได้สำลิดผลนะถ้าจะโผล่ก็ยากเพราะยังไม่มีเวลาหาเลยเพิ่งมีงานมีอะไรก็ยังไม่ว่างด้วย ก็ใช้เวลาสักนิด เดี๋ยวให้มันมีต้อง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 มีอะไรสักอย่างที่ว่ายืนยันได้สักเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาได้เราถึงจะวางตัวเลขได้ คือบางครั้งเราจะไปวางไว้เลยมันก็ยากเหมือนกันนะ เราก็ต้องดูว่าโจทย์เขาตอบโจทย์คืออะไรโจทย์ที่เขาจะให้คืออะไร แต่ค่อนข้างเลข แต่ตามปกติเลขมันจะออกหน้าต่ำเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่หวยออก เจ็ดแปดเจ็ด ครั้งสุดท้ายที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดหวยงวดต่อมาก็เป็นสามแปดแปด คิดว่าเขาจะไปทำเหมือนเดิมนะเป็นไปได้หรือเปล่าเราต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า ถามว่าถ้าเกิดออกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วจะ
หวยวันนี้จะออกยังไงเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า กลุ่มเป้าหมายเราคืออะไร ถามว่าเก้านี่ ตามตอนดูสิมีครั้งโอหลายปีมั้ยประมาณสิบกว่าปี หนึ่งหลักแสนแล้วบอกสองเก้าเจ็ดประมาณสักหกเจ็ดปีมั้ง ครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าเก้าจะเป็นเลขที่ออกหน้าต่ำก็สูงบ้างล่ะ แต่มาช่วงประมาณสัก สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือห้าปีแล้ว หวยออกหน้าต่ำหมด เริ่มจากพศไหนเนาะออกหน้าต่ำเดี๋ยวผม สี่สี่สามเจ็ดหนึ่งสี่ อ๋อ หนึ่งสี่สาม นี่แค่ถือว่าจะถอดสดนะ แปดสองห้า แปดสองห้าเดี๋ยวครับเดี๋ยว อืม หกเจ็ดสอง สองสามสอง ประมาณสองสามปีมานี้อ๋อ ปีหกหนึ่งหกสองหกสาม หกสองหกสามก็ตอนนี้ขึ้นหกสี่เนาะ
จ้ะ
ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวแป๊บเดียว สี่สามหกสี่สาม หกสี่สาม เจ็ดหนึ่งสี่ปี หกหนึ่งหกศูนย์เริ่มปีหกศูนย์มาในเลขจะออกหน้าต่ำหมดเลย สี่ปีมานี้คือถ้าหนึ่งหลักแสนมาหัวจะออกต่ำต่ำมันจะโดดหรือเปล่าขึ้นปีไปนี้ยังงงอยู่นะครับก็ยังงงอยู่ถ้าขึ้นขึ้นหกขึ้นเก้าถามว่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่เราต้องดูทางอีก แต่โซนประมาณสักปีหกศูนย์มาเนี่ยเลขจะออกต่ำหมดเลย ไม่สี่ ไม่มีสี่สี่กับหนึ่งกับสาม กับศูนย์สี่กับหนึ่งกับสามกับศูนย์แค่นี้แล้วก็จะมีเจ็ดแทรกนิดหน่อย อยู่เซตนี้เลยไม่ไม่ไปไหนหนึ่งมีหนึ่งมีสี่มีสาม มีศูนย์ นะครับเลขจะอยู่กลุ่มหน้าต่ำเลยแต่สองยังไม่แทรกเลย นี่ก็เลยเราก็มาตั้งมาดูว่าเอา ถ้าหวยงวดนี้ยังอยู่อยู่วังน้ำวนนะ
<laughs> วังน้ำวน
ถ้าวังน้ำวนหวยก็ยังไม่เกินหนึ่งกับสามกับสี่ หรืออาจจะสี่สองตัวแล้วตบท้ายสาม หรืออาจจะสามสองตัวแล้วตบท้ายสี่อย่างนี้ก็อยู่ประมาณนี้หวยไม่ไปไหนนะ ถ้าออกเบิ้ลน่าจะง่าย เนี่ยพ้นสามสามกับสี่สี่ ถ้ามองสไตล์เบื้องต้นนะนี่เรามองเบื้องต้นเฉยๆสี่สาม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 สี่สี่สามสี่หรืออะไรสี่สี่สามอยู่ประมาณนี้ ที่มุมมองเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะกรอบอีกครั้งหนึ่ง มันต้องหาที่ยืนยันอีกสักกรอบหนึ่งหรือสองกรอบเราเราก็จะได้สำลิดผลนะ
วันนี้เอาสองกรอบเหรอ
ยังยังกรอบก็ยังไม่เจอนะนี่
<laughs>
ถ้าจะโผล่ก็ยากเพราะยังไม่มีเวลาหาเลยต้องมีงานมีอะไรก็ยังไม่ว่างด้วย จะใช้เวลาสักนิด เดี๋ยวให้มันมีต้อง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 มีอะไรสักอย่างที่ว่ายืนยันได้สักเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาได้เราถึงจะวางตัวเลขได้ คือบางครั้งเราจะไปวางไว้เลยมันก็ยากเหมือนกันนะ เราก็ต้องดูว่า โจทย์เขาตอบโจทย์คืออะไรโจทย์ที่เขาจะให้คืออะไร แต่ค่อนข้างเลข จะเป็นปกติเลขออกหน้าต่ำเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่หวยออก เจ็ดแปดเจ็ด ครั้งสุดท้ายที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดหวยงวดต่อมาก็เป็นสามแปดแปด คิดว่าเขาจะไปทำเหมือนเดิมมันเป็นไปได้หรือเปล่าเราต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า ถามว่าถ้าเกิดออกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วจะมาออกเดิมตัวเดิมที่เก่าคือสามแปดแปดของไฮดรอลิกสามด้ามแล้วก็มีตู้รู้สึกจะเป็นตู้อบหรือตู้อะไรของโรงงานน่ะประมาณสามตัว เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมโต๊ะก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม นี่การแปลเราแปลไป คือการตัดสินใจ คือ มันมีอยู่อย่างว่าหกกับเก้าคือตัวเดียวกันก่อนอื่นต้องพูดนะ เพราะว่าผมเขียนลงไปแล้วผมเลือกเอาหก ใครจะเอาเป็นเก้าก็ได้เพราะว่า หนึ่ง กรรมวันกรรมกรคือวันแรงงาน Labor Day คือ คือวันกรรมกรวันกรรมกรคือถ้าเป็นบ้านเราก็กกเนาะ
กก
ก็กอไก่แต่ผมจะเอาหกใส่ใครจะกลับเป็นเก้าก็ได้ถ้ามองเป็นเก้าก็ได้เลย ถ้ามองทางนี้เป็นเก้าแต่ถ้ามองทางนี้เป็นหก
แปลกไหมทำไมลุงป๋องต้อง เอาอาจารย์แม่หงายลงนะ
อันนั้นก็ให้ดูว่า สามก็คนสามคน ด้ามจับของไฮดรอลิกก็มีสามมือก็ห้า โต๊ะก็เป็นสี่ ไฟเบอร์ตัดก็ศูนย์คนที่สวมหน้ากากก็มีสองก็คงแปลไม่ยากอยู่ประมาณนี้ใครก็แปลได้ แต่ว่า main main ที่จะเข้าเนี่ยเราไม่รู้ยังไม่รู้ว่าตัวไหน
สแคปไว้เลยนะจ๊ะ
นะครับก็นี้เบื้องต้นคือแปลปกไปก่อนนะครับเอาตามหน้าที่เราเห็นไปเลย
สแคปไว้ก่อน
แล้วก็เราก็จะมีมี step บันไดตัวเลขแล้วก็จะมีกรอบอีกใช่ไหมเราจะมีซ้อนมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือตัวนำร่องก่อนคือเรายังไม่รู้ว่าหวยออกอะไรหรอก ให้ดูไปก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นก็ศูนย์ก็คือไฟเบอร์ที่ตัดกลมๆอ่ะ สี่ก็โต๊ะไม่งั้นก็ตู้อบผ้าที่มีอยู่สามตัว แล้วคนก็มีสามคน สวมหน้ากากสอง และที่มือเขาก็เป็นมือเห็นโชว์มืออยู่ก็น่าจะเป็นมีห้าก็เลขอยู่ประมาณกลุ่มสองสามสี่ห้าเบื้องต้น และที่หก
ต่ำเนาะ
หกที่ทำไมต้องผมเลือกหก ใครชอบเป็นเก้าก็ได้งวดนี้ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะเน้นอยู่ ที่หกกับเก้าคือตัวเดียวกันคือวันกรรมกร ถามว่าจะขึ้นเก้าได้ไม่ได้หกก็ได้ถือถือว่าโจทย์เดียวกันเลย นี่เราแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาเขา เขาจะเมนไปตรงไหนนะครับนี่เพียงแต่ให้แปลปกให้ดูก่อน ทีนี้จุดเด่นของเขาก็น่าจะอยู่ที่โต๊ะกับคนสามคนนะครับ ถ้าออกมาตัวนี้ก็ถือว่าง่ายมากสี่สามสามสี่ก็ถือว่าง่ายมาก นะครับ